ตัวใหญ่ นู่นมองปลาข้างหลัง มองปลาข้างหลังก่อน นั่งฮะนั่ง หันหลังมองปลา เดี๋ยว พอ ฮะลงล่าง กูบอกให้ดูปลาตัวใหญ่ก่อน
โอ้
อ่า จะลง
คนละตู้กันเหรอวะหรือตู้เดียวกันวะ
ตัวเดียวกัน
ตู้เดียวกันนะ
เพราะอะไรนะเราเห็นเรือ
ดูชัดกว่า
เออ ขึ้นสิ
เฮ้ยมีคนอยู่นะ
ไหนไหนวะ
เล็กจังนู่นนู่น
เออว่ะเฮ้ย
เขาถูอะไรอยู่
เฮ้ยทำความสะอาด
เขาหาอะไรกินหรือเปล่า
เอออยู่ใกล้กับเอียเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเราแบบนั่นแล้วก็เบิร์ดแล้วก็ให้แบบเบิร์ดไปใกล้ๆเขาแล้วแบบอย่างงี้ฮะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่ง
ทำไมอ่ะ
กลัว ตัวใหญ่เว้ย
โอ้ปลากระเบน